บทที่เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดเจาะทะลุภัยพิบัติจากสวรรค์ เมื่อสายฟ้าลงมาอย่างต่อเนื่องแม้ว่าร่างกายของเขาจะปรับอุณหภูมิร่างกายแล้วก็ตามการทำลายนี้ก็สะสมอย่างต่อเนื่องจนถึงขนาดที่สามารถระเบิดและฆ่าเขาเมื่อใดก็ได้ เกี่ยวกับที่นั่นไม่สามารถรออีกต่อไป เสี่ยวซานหันศีรษะของเขาทันทีนี่เป็นครั้งแรกที่เขาหันศีรษะและดวงตาของเขาจับจ้องไปที่จริงๆข้างๆเขา ริมฝีปากของเสี่ยวซานกระตุกด้วยรอยยิ้มแม้ว่าเธอจะไม่ได้ยินเสียงของเขาแต่ความคิดของเขาก็ปรากฏในจิตสำนึกของจริงๆต่อไปมันขึ้นอยู่กับเจ้า ข้าเหรอดวงตาของจริงๆเบิกกว้างทันทีเกือบจะพุ่งออกมาไม่ข้าทำไม่ได้ ปากของเสี่ยวซานกระตุกไม่เจ้าทำได้ ก่อนที่จริงๆจะพูดอะไรมากกว่านี้ตาของเสี่ยวซานก็เปล่งประกายด้วยแสงสีทองและในขณะเดียวกันจริงๆก็รู้สึกว่าเธอกลายเป็นลำแสงและตกลงไปที่ฝ่ามือของเสี่ยวซาน มีชั้นของแสงเหมือนคริสตัลบนพื้นผิวของชุดเกราะของเสี่ยวซานรัศมีที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ก็พุ่งออกมาทันที จริงๆเป็นหนึ่งในรอยประทับทั้งเก้าของเสี่ยวซานเมื่อเสี่ยวซานก้าวข้ามภัยพิบัติเธอก็ติดตามเสี่ยวซานเพื่อทำให้การอยู่เหนือและการเปลี่ยนแปลงสมบูรณ์กลับสู่ระดับเทพ ตามแผนเดิมของจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่หลังจากผ่านพ้นภัยพิบัติไปแล้วเธอก็จะเริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็วด้วยภูมิหลังที่ลึกซึ้งของเธอและพยายามกลืนร่างกายและพรสวรรค์ของเสี่ยวซานเพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นและฟื้นคืนพลังของเธอให้มีอายุยืนยาว แต่ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับเธอที่จะกลืนเขาเข้าไปหากเขาประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามภัยพิบัติได้จริงๆเขาจะไม่ถูกกลืนโดยเธอและถ้าเขาสามารถรักษาสัญญาของเธอได้ก็ควรเป็นตอนจบที่ดีที่สุดสำหรับเธอ ตอนนี้มันถูกปกคลุมและได้รับอิทธิพลจากหยินและหยางในร่างกายของเขาแม้ว่าจะแยกออกจากเขาอย่างง่ายๆดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำเช่นนั้น แม้แต่จักรพรรดิอสูรคริสตัลเองก็ไม่สามารถพูดได้ในตอนนี้ว่าเขากำลังขโมยไก่และเสียเงินหรือโชคดีจริงๆตอนนี้เสี่ยวซานบอกให้เธอต่อต้านสายฟ้าจริงๆแล้วเธอจะไม่ตกใจได้อย่างไร อันที่จริงรอยประทับของสายเลือดอื่นๆเกือบทั้งหมดก่อนหน้านี้มีบทบาทถึงตาของเธอแล้วแต่ภัยพิบัติสายฟ้าในปัจจุบันจะเหมือนกับครั้งก่อนได้หรือไม่ มุมปากของเสี่ยวซานหงายขึ้นตรีสุนเทพสมุทรในมือของเขาแข็งขึ้นอีกครั้งและรอยแตกทั้งหมดบนมันหายไป เขาหันศีรษะและมองออกไปนอกดอกไม้สวรรค์และมองไปทางจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ในขณะที่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่กำลังตั้งค่าการป้องกันจิตสำนึกของเขาไม่กงจือก็อยู่ที่นั่น จริงๆดูสิสายฟ้าไม่ได้มาแล้วพวกเราไปได้ยังไงเราไม่สามารถถูกโจมตีได้ตลอดหรอกเราควรเริ่มโจมตีดีไหม อะไร ก่อนที่จักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่จะโต้ตอบในเวลาต่อมาเสี่ยวซานก็อยู่ในอากาศแล้ว ด้วยปีกสีทองขนาดใหญ่คู่หนึ่งที่ยื่นออกมาข้างหลังเขาการเปลี่ยนแปลงของอินทรีมังกรถูกเปิดใช้งาน ล้อมรอบด้วยแสงสีทองและยังคงมีไฟแห่งการทำลายล้างสว่างโดยรอบได้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ากลายเป็นแสงสีทองแล้วบินตรงไปในอากาศ การเปลี่ยนนกยูงและเกือบจะในทันทีเขาได้รีบออกจากสวนนรกออกจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์และมายังโลกภายนอก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันและความเร็วของเสี่ยวซานก็เร็วมากในเวลานี้ แม้แต่จักรพรรดิภายนอกก็จ้องขโมงไปที่กลุ่มเมฆภัยพิบัติบนท้องฟ้าที่ยังไม่หายไปโดยไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ใครจะคิดว่าในเวลานั้นจะมีผู้ริเริ่มออกมาจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ เมื่อพวกเขาค้นพบเสี่ยวซานได้กลายเป็นลำแสงสีทองพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทันทีและพุ่งเข้าไปในกลุ่มเมฆภัยพิบัติ ในสวนนรกไม่กงจือผู้เห็นฉากนี้อดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาและจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็ตกตะลึงเช่นกัน เดิมทีเขาหมดหวังเล็กน้อยเขารู้สึกว่าเมล็ดบัวนำโชคถูกกินและหัวใจของเขาก็เหมือนเลือดไหล เมื่อเมล็ดบัวนำโชคถูกกินหมดโชคของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ของพวกเขาจะลดลงสู่ระดับต่ำสุด อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายออกไปจริงๆในเวลานี้แม้ว่าเมล็ดบัวนำโชคยังถูกกินไปครึ่งหนึ่งแต่สุดท้ายก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งโชคเหล่านี้อย่างน้อยก็สามารถทำให้ตระกูลจิ้งจอกสวรรค์กันโชคของราชสำนักบรรพบุรุษไม่ให้พังทลาย เขาเพิ่งจากไปแบบนี้หรือว่าการข้ามภัยพิบัติประสบผลสำเร็จหรือไม่อย่างไรก็ตามการกดขี่ข่มเหงอันน่าสะพรึงกลัวของภัยพิบัติภายนอกยังคงเพิ่มขึ้น เดี๋ยวร่างของเสี่ยวซานพุ่งเข้าไปในกลุ่มเมฆแทบจะในทันทีขับเคลื่อนด้วยทักษะเวทมนต์อันทรงพลังของความสิ้นหวังซึ่งถูกบังคับให้ออกจากกลุ่มเมฆภัยพิบัติ แม้จะเกิดภัยพิบัติก็ไม่คาดฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น ขณะที่เขารีบออกจากกลุ่มเมฆภัยพิบัติร่างกายของเสี่ยวซานเหมือนกับการเปิดหลุมดำดูดซับองค์ประกอบคุณลักษณะทั้งหมดในอากาศอย่างเมามัน ซึ่งเดิมถูกปัดเป่าโดยภัยพิบัติจากสายฟ้า ทันใดนั้นร่างกายสีทองก็ถูกล้อมรอบด้วยสีสันสดใสและสายฟ้าก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยมุ่งตรงไปที่ร่างกายของเขาแล้วกวาดไป เสี่ยวซานไม่หยุดนิ่งหลังอินทรีมังกรเปลี่ยนเป็นปีกของเขากระพือปีกด้วยกำลังทั้งหมดของเขาปลดปล่อยพลังของอินทรียักษ์ปีกทองอย่างเต็มที่ซึ่งเพิ่มสูงขึ้นถึง เก้าหมื่น ลี้พุ่งตรงขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับลำแสงสีทอง เมฆภัยพิบัติที่อยู่ข้างหลังเขาก็กวาดไปทั่วอย่างรวดเร็วด้วยสายฟ้านับพันพุ่งเข้าหาร่างกายของเขาแต่ในเวลานี้ความเร็วของเสี่ยวซานนั้นเร็วเกินไปจริงๆเขาใช้ความสามารถทั้งหมดของเขาในการออกแรงความเร็วเพื่อตัวเอง โดยอาศัยร่างกายอันทรงพลังของร่างสีทองที่ปราศจากการรั่วไหลความแข็งแกร่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความเร็วที่ราบเรียบเลย เกือบจะในทันทีเขาได้รีบไปที่ระดับความสูงหลายพันเมตรแล้วสายฟ้ากำลังไล่ตามเขาแต่รอยยิ้มที่มุมปากของเสี่ยวซานค่อยๆขยายออกมีเสียงนกหวีดยาวและมีความสุขอยู่ในปากราวกับว่าจะระบายความหดหู่ใจทั้งหมดหลังจากมาถึงโลกใบนี้ จริงๆตะลึงเมื่อรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของเสี่ยวซานในเวลานี้เขารีบวิ่งออกไปจริงๆความเร็วนั้นเร็วเกินไปจริงๆในเวลานี้ภายใต้พรของสายเลือดทั้งเก้าความเร็วของเขาน่าจะเทียบได้กับความเร็วของจักรพรรดิ จริงๆตระหนักถึงปัญหาในขณะนั้นเสี่ยวซานแตกต่างจากจักรพรรดิเหล่านั้น เพื่อปกป้องราชสำนักบรรพบุรุษจักรพรรดิไม่สามารถจากไปโดยง่ายและทำได้เพียงหาวิธีแก้ไขภัยพิบัติสายฟ้าเท่านั้น แต่เสี่ยวซานนั้นแตกต่างออกไปแม้ว่าเขาจะอยู่เหนือภัยพิบัติแต่การอยู่รอดของราชสำนักบรรพบุรุษไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเขาสามารถวิ่งได้ ภายใต้สถานการณ์ปกติใครเล่าจะวิ่งหนีจากเมฆแห่งภัยพิบัติและวิ่งได้เช่นนี้และเสี่ยวซานก็รับบัพติศมาด้วยสายฟ้าฟาดลงมาสิบเจ็ดรอบตอนนี้เขาเพิ่งวิ่งหนีไปและสายฟ้าก็ได้ไล่ตามเขาไปภาพแปลกๆอยู่เหนือจินตนาการแต่ทุกอย่างดูเหมือนจะมีเหตุผล อันที่จริงเสี่ยวซานไม่เคยคิดว่าเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดจากการทำลายล้างครั้งใหญ่ของเก้าสวรรค์สิบแผ่นดินได้อย่างสมบูรณ์และไม่มีใครสามารถรอดจากภัยพิบัตินิรันดร์แบบนี้ได้ แต่ถ้าเอาชนะไม่ได้ก็หนีไม่พ้นหรอกหรือถูกต้องแล้วการทำลายล้างครั้งใหญ่ของเก้าสวรรค์สิบแผ่นดินและการทำลายล้างอันศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่มีที่สิ้นสุดอย่างแท้จริง แต่การไม่มีที่สิ้นสุดนี้หมายถึงโลก กล่าวคือมันไม่มีที่สิ้นสุดในดาวฟาหลันแต่ถ้ามันอยู่นอกเหนือขอบเขตของดาวฟาหลันล่ะ พลังแห่งภัยพิบัติสายฟ้ามาจากไหนมีกฎบางอย่างของจักรวาลแต่พลังพื้นฐานยังมาจากระนาบเมื่อภัยพิบัติสายฟ้าแยกออกจากระนาบโดยไม่ได้รับการสนับสนุนจากพลังงานของโลกสายฟ้าสามารถทำได้หรือไม่ภัยพิบัติยังคงมีอยู่หรือไม่ ดังนั้นจากจุดเริ่มต้นเสี่ยวซานมีแผนอยู่แล้วถ้าเราสู้ได้ไม่เต็มที่เราจะยังวิ่งได้ไหม เมื่อระดับความสูงในการบินของเขาเกิน ห้าพัน กิโลเมตรอุณหภูมิในอากาศก็ลดลงอย่างรวดเร็วแล้วแต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถส่งผลกระทบต่อเสี่ยวซาน ประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาควบคุมรอยประทับอันยิ่งใหญ่ทั้งเก้าของเขาดูดซับองค์ประกอบต่างๆในอากาศอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมตัวเองและสถานะของเขาก็ไม่ค่อยดีในเวลานี้ ตามคำกล่าวที่ว่าทะเลกว้างปลากระโดดฟ้าสูงนกก็บินได้ทันทีที่เขารีบออกจากภัยพิบัติสายฟ้าเขารู้ว่าเขาทำสำเร็จ